ขอสวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบน้องถุงเงินน้องบุญมีค่ะ ก็ขอสวัสดีคุณแม่คุณพ่อที่อยู่แดนไกลด้วยนะคะ วันนี้คุณยายก็มาอัปเดตให้ คุณพ่อคุณแม่รับชมค่ะ สองสาวก็ยืนอยู่เทอเร่ออยู่ทางนี้แหละค่ะ หน้าปราสาท นี้น้องบุญมีนะคะ ตัวนี้ชื่อพังบุญมีค่ะ ทางโน้นชื่อพังถุงเงิน วันนี้ก็มาอัปเดตให้คุณพ่อคุณแม่รับชมนะคะ
โปรดแจ้งเอเจนต์เรายังมีลูกค้าเข้ามาสมทบไหมคะ
ช้างอยู่ที่ปราสาทสัจธรรมอำเภอบางละมุงนะคะ มีช้างสองเชือกค่ะ ชื่อพังถุงเงินพังบุญมีนะคะ นี่อากาศร้อนมากเลยค่ะ ฝนก็ยังไม่ตกอีกเลยนะคะ ช่วงนี้ ก็มาให้ดู สองสาวนะคะ นี่ตัวนี้ชื่อบุญมีค่ะ สาวฝรั่งน้อยเอ้ย นี่ ฝนทำท่าจะตกก็ไม่รู้จะตกไหมวันนี้ เพราะ2-3 วันที่ผ่านมาก็ร้อนมากเลยนะคะ ที่อำเภอบางละมุงนะคะ พัทยาอำเภอบางละมุง ถุงเงินเอ้ยไม่อยู่ในร่มเลย ยืนกลางแดด มาลูกมา ถุงเงินสวัสดีก่อนหน่อยเร็วลูกสวัสดีแม่แม่ก่อนเร็วถุงเงิน ถุงเงินเอ้ย สาวแว่นตาดำสวัสดีแม่แม่ก่อนเร็ว ถุงเงินสวัสดีก่อนเร็วลูกสวยสวย สวยสวย say hello ก่อนเร็ว ถุงเงิน ทำเฉยเลย โอ้ยืนกลางแดด ไม่สวัสดีคุณแม่เลยเหรอลูก
เอ้ยสวยสวยเงินเอ้ย
สวยสวยลูกสวยสวย thank you ก่อนเร็ว
สวย
say hello ก่อนเร็ว
เงินเอ้ย
สวยสวยลูกสวยสวย
ทุกคนเลย
ทุกก่อนทุกก่อนทุกเป็นไหมทุกเป็นไหมลืมแล้วมั้งเนี่ย
สวยก่อนนะสวยสวยจ้าจ้าจ้าสวยสวย สวยก่อน
สวัสดีสวยสวยลูกสวัสดีสวยสวย
สวยไม่เอา สวยสวยไหมสวยสวย
เดี๋ยวได้กินกล้วยลูกเดี๋ยวได้กินกล้วยสวยๆลูกเย้ย
สวย
วันนี้ทำไม ขี้เกียจจังเลยลูก สวยสวยสวัสดีใหม่ก่อนเร็ว
สวยจ้าไหมสวยสวยจ้าสวย
เดี๋ยวได้กินกล้วย
สวยก่อน สวยก่อน
เดี๋ยวได้กินกล้วยจ้า อยากกินกล้วยนะมั้ง มีกล้วยนะคะวันนี้ ก็มีกล้วยให้สองสาวกินด้วย สวัสดีใหม่ก่อนเร็วสวยๆลูก thank you ก่อนเร็ว สวัสดีแม่แม่ก่อนเร็วจ้าสวัสดีค่ะ นี่วันนี้ก็มีกล้วยให้ถุงเงินกินนะคะ ค่ะ เดี๋ยวแบ่งให้บุญมีกินด้วย สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ สองสาวก็อยู่ที่เดิมค่ะ เมื่อเช้าก็ได้ คลุกเกลือกับมะขามให้สองสาวกินนะคะ เป็นยาระบายด้วยมะขาม ช่วงนี้ก็ 3-4 วันให้กินครั้งหนึ่งนะคะ ยาก็ขึ้นสวย ยายกับคุณตาก็ไปเกี่ยวเช้าเย็นเหมือนเดิมนะคะ ช้างก็เหมือนเดิมค่ะ อยู่ที่เดิมค่ะ เช้ามาก็อาบน้ำลงมาสแตนบายอยู่ด้านล่าง เผื่อมีลูกค้าจะ มาสนใจ นั่งช้างรอบปราสาท แต่ก็ยังเงียบเหมือนเดิมค่ะ แขกน้อย นานๆจะมีลูกค้านั่ง วันหนึ่งก็2 คน ก็ขอขอบคุณเถ้าแก่นะคะ ที่ช่วยค่าอาหารมาบ้างนะคะ ช่วงนี้ก็ตกงานเหมือนเดิม ยังไม่มีเงินเดือนกินเหมือนเดิมนะคะ ขอให้ทุกๆท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้สองสาวด้วยค่ะ ช้างพังถุงเงินบุญมีนะคะ วันนี้ก็มาอัปเดตให้คุณพ่อคุณแม่รับชมนะคะ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ไลฟ์สดนานแล้วค่ะ ตอนเช้าก็ไปเกี่ยวหญ้ากลางวันก็ต้องลงมาสแตนบาย ตอนเย็นก็ ประมาณ4 โมงก็ไปเกี่ยวหญ้าทุกวันค่ะ กลับมาก็เหนื่อยไม่ค่อยได้ไลฟ์สดตอนกลางคืนเหมือนตัวอื่นๆเขานะคะ เมื่อเช้าก็มีข้าวเหนียวคลุกเกลือให้ถุงเงินกับบุญมีกินนะคะ แต่พอดีไม่ได้ อัปเดตให้คุณพ่อคุณแม่รับชมค่ะ แล้วก็กินมะขามคลุกกับเกลือด้วยนะคะ เมื่อเช้านี้ ประมาณ 3-4 วันคุณยายก็คลุก มะขามกับเกลือให้เขากินครั้งหนึ่งนะคะ เช้ากับเย็นแค่วันเดียวเช้ากับเย็น ไม่ได้ให้กินบ่อยครั้งเหมือนก่อนๆนะคะ ช่วงนี้ อยากไลฟ์สดให้น้องช้างได้กินผลไม้มั่งแต่ก็ยังไม่แน่ใจนะคะ ช่วงนี้ก็ ทุนก็ไม่ค่อยมีค่ะ กล้วยพัทยาก็แพงมากเลยนะคะ ขอฝากคุณพ่อคุณแม่ กดติดตามกด ไลค์กดแชร์ให้น้องถุงเงินน้องบุญมีด้วยนะคะ <laughs> คุณยายก็ไม่ค่อยได้อัปเดตนานแล้วหลายวันแล้วค่ะ ขอโทษขออภัยคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะ ก็ขอขอบพระคุณมากๆนะคะ ที่เข้ามาชมค่ะ คลิปนี้คุณยายก็ขอพักเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอให้ท่าน รวยเงินรวยทองทุกๆท่านนะคะ อย่าเจ็บอย่าไข้ค่ะ สวัสดีค่ะ